คนก็จะมองว่าเฮ้ย
พอดีมันติดฟรี
มันไม่ได้คุ้มค่านะครับแต่ว่าที่ผมมองเนี่ยผมมองถึงเรื่องของตัวเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ
ตัวนี้มีสีเดียวครับเป็นเซรามิกวัน ตัว Pro ตัวไม่
นะครับ เนื่องจากว่าตัวการออกแบบหน้าจอมือถือวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าหลายๆ
ตัว Pro ตัวนี้ใช่ไหมครับจะมีสี Silver Frost
คนจะบอกว่าเฮ้ย
สีประหลัดโกแล้วก็ Deep Sea Blue
ถ้าราคาแบบแพงๆหรือว่าต้องซื้อตัวนี้เนี่ย
สีที่เหมือนเครื่องสำอางชาแนลสีเงิน ruby แล้วก็
พี่ซื้อตัวสมาร์ทโฟน 1ตัวกับแท็บเล็ต1ตัวไปดีกว่า
สีฟ้าน้ำทะเล
แต่วันนี้ถามหน่อยว่าเวลาเราออกไปข้างนอก ถ้าเราไม่มีกระเป๋า
ตัวไหนครับ
เราจะพกแท็บเล็ตกับมือถือไปด้วยกันไหมนะ ครับผม
Mate X 1เหรอครับ
งั้นแปลว่าตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นทั้งตัวมือถือได้
ได้
นะครับและยังไม่พอนะมันยังสามารถที่กางนะครับออกมาเป็นแท็บเล็ตให้เราได้ด้วยนะครับ
อืม
หมายความว่ามันคือตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นแบบ 2 in 1 นะครับผมจุดเด่นที่ผมเห็นสำคัญก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวเทคโนโลยีการออกแบบนะครับ
ได้แต่ว่าติดอยู่
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการออกแบบที่เป็นแบบจอพับแบบนี้นะครับผมมันยังเป็นการออกแบบที่เป็นการออกแบบแบบใหม่อยู่
แต่ผมว่าจริงๆถ้าไม่ได้ใช้ซูมหรอกครับก็
นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ย
ตัวนี้ก็พอครับ
มันก็แค่จอที่พับแต่จริงๆแล้วมันออกแบบยากมากนะครับ
เพราะตัวนี้มันเห็นไม่ได้ซูมแต่ผมชอบแค่วัสดุตอนหลังคือบางทีมัน
ทางเรื่องของตัวหน้าจอนะครับที่พับแล้วเนี่ย
ไอตัวเนี้ยมันวาวเสร็จแล้ว
จะไม่เป็นรอย และพอมาเป็นแบบกลางแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับผม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าไม่ใส่มันลื่น มันเลยต้องติดเนี่ยไม่งั้น
อันนี้คือส่วนของการความยากในการออกแบบเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของตัว
มาแล้วกางเกงเราขับรถมันก็ไหลหล่นใส่ ใช่ครับก็เลยต้องติด
แกนกลางในการพับนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันเป็นความยากมากๆเลยนะครับ ว่าเราจะออกแบบยังไงดีนะครับ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานตลอดอายุการใช้งานได้นะครับผม3 ปี 4 ปีก็ว่ากันไปนะครับรวมถึงวัสดุในการออกแบบนะครับเราจะใช้เรื่องของตัว ซิลิคอนนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการออกแบบแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ มากกว่าไทเทเนียม 1-30% รวมถึงตัวนี้มันมาพร้อมกับกล้องถึง 4 ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีกล้องหน้านะครับ อย่างที่สังเกตเห็นนะครับ ซึ่งเราใช้กล้องชุดเดียวกันเลยนะครับผม 4 ตัว วันนี้เนี่ยถ้าเราจะถ่ายนะครับ กล้องหลัง ก็เปิดกล้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายกล้องหลังได้ทันทีเลย แต่ถ้าวันนี้นะครับผมคนข้างหลังเนี่ยเขาอยากเห็นตัวกล้องเนี่ยทำยังไงดีนะครับผม
ประมาณนี้ครับก็เหมือนกันเลยทุกอย่างภายในครับ
ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถที่กดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าสังเกตเห็นด้านหลังจะยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
จริงๆราคายังไม่บอก
ผมกดเปิดปุ๊บ วันนี้ผมจะถ่ายที่ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับผมคนด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นแล้วภาพเนี่ยเป็นยังไงให้ถ่ายได้หรือยังนะครับผม
ก็คือสามารถดูได้เลยว่าเป็นยังไง
ถูกต้องครับผมรวมถึงตัวเซลฟี่นะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้กล้องชุดเดียวกันนะมันบอกให้นี้นะครับเราก็จะวาดเที่ยวเซลฟี่ได้ทันทีเลย
เปิดวันนี้ครับ วันนี้เปิดขายแล้ว 9,900
นะครับผมแล้วก็ข้อดีของมันคือนะครับเซลฟี่เราสามารถที่จะซูมได้ถึง 5 เท่า
ยังไงนะครับ
นะครับใครอยากที่แบบว่าจะดูสิวนะครับผม
อ๋อ
ดูรอยย่นบนขอบตาก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นข้อดีที่เราใช้กล้องที่เป็นชุดเดียวกัน
มันเป็น auto ครับ AI มันวิเคราะห์แล้วจับ ใช่แต่ถ้าพี่ปิดไปตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ
นะครับผม
ภาพมันก็จะเบลอ
นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของตัวกล้องนะครับที่ตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการใช้งานแล้วนะครับผม
แยกกล้อง
ในตัวนี้เองเนี่ยผมมองว่านะครับมันคือเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนะ
ใช่ครับไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กกว่านี้เราปิดแต่ละตัวกล้องอ่ะมันจะรู้ว่าเป็นตัวไหน
ปกติเวลาเราแบบ พกพาโทรศัพท์ใช่ไหมครับเราอาจจะใช้หน้าจอที่มีขนาดเล็กเพื่อใช้ในการแบบ
แต่ตัวเนี้ยพอสมมติผมปิดเป็นซูมไปเลนหนึ่งอ่ะภาพมันจะเบลอเพราะมันช่วยในการโฟกัสด้วย
ตอบงานตอบเมลคุยไลน์แต่พอมาเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ปุ๊บ เราอาจจะมาแก้งานได้ยกตัวอย่างเช่นพวก Word PowerPoint พวก Excel ต่างๆนะครับรวมถึงเวลาเราดูวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าวันนี้เราดูวิดีโอที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ มันก็จะตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของการใช้งานด้วย นี่คือส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งาน นะครับผม นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับนี่ก็คือเรื่องของตัวความพรีเมียม นะครับจะมีสักกี่คนนะครับที่สามารถที่จะถือว่าจับตัวนี้แล้วก็ไปทำท้องตลาดได้ นะนั่นหมายความว่าวันนี้ครับผมกลุ่มลูกค้าที่ซื้อสินค้าตัวนี้ไปเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มพิเศษนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีสินค้าที่มาขายนะครับจำนวนจำกัด มีเพียงแค่ไม่กี่คนในประเทศไทยเท่านั้นที่จะได้สัมผัสและได้ใช้ตัวนี้ไป
มันจะมีปัญหาว่าใช้ไปแล้วแบบหน้าจอมันตอนพับแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเลย
จริงๆแล้วถามว่ามีปัญหาไหมจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเราใช้งานแบบปกติดูแลรักษาอย่างดีนะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้ตลอดจนกว่าลูกค้าจะได้เปลี่ยนเครื่องเลยเพราะว่าโดยเฉลี่ยของคนเราเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีแล้ว นะครับผมแต่ถ้าเราใช้งานผิดประเภทยกตัวอย่างเช่น งอหาอะไรมากระแทกหรือว่าหาอะไรมาขีดตรงนี้บ่อยๆมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะตัวนี้เวลาเราเลือกของตัวใช้งานเนี่ย ในกล่องเราเองนะครับ มันจะมีตัวคำแนะนำอยู่ก็คือห้ามนะครับโดนความชื้นหรือว่าโดนน้ำนั่นเอง รวมถึงนะครับผมก็คือห้ามโดนแสงแดด ในปริมาณที่มากนะครับผมอาจจะทำให้เสียหายได้หรือว่าอาจจะแบบ ปกติเราจะเคยชินว่าหน้าจอแบบนี้ที่เราใช้อยู่ในสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยมันเป็นกระจกเวลาเราไปใส่ในกระเป๋าก็จะมีพวกกุญแจมีคัตเตอร์มีอะไรใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเป็นฟิล์มนะครับผมต้องระมัดระวังนิดนึง
อือฮึ
อาจจะต้องดูแลรักษาเพิ่มเติมแนะนำว่าก่อนที่ใส่ไปในกระเป๋าก็หาพวก ถุงหรือว่าพวกกระเป๋าใบเล็กๆนะครับผมในการที่จะใส่เพื่อที่จะใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์นะครับมาก่อนครับส่วนเรื่องฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยมันก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนั่นเอง แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีการชาร์จนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เป็นแบบ 55 วัตต์หรือชาร์จได้เร็วเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊ก นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ครับผมถ้าเราชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ของมันเองสายของมันเองครับเราสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง 4,500 มิลลิแอมป์เนี่ยให้เสร็จได้ไปเพียงแค่ไม่ถึง 50 นาที แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะครับ นะครับอันนี้คือว่าจะตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับแบตเตอรี่อึดแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานด้วย
อืมค่ะ